สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง ในวันนี้นะครับทุกท่านเนาะ โอ้ นี่แกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้นะครับ พี่น้อง กินหน่อไม้นะ ก็น่าจะแหลมแล้วนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน ไม่รู้ใส่อะไรเนาะทุกท่านนี่ ใส่หมูหรือเปล่านะครับ ก็จัดเมนูเนาะ วันนี้ฝาเพิ่งเปิดนะครับ นี่พี่น้อง FC <coughs> ฝาเพิ่งเปิดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปกรีดยางหรือเปล่าเนาะ ก็รอลุ้นกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลังบ้านนะครับ ผมหลังจากที่ขายยางเนาะ ผมก็มาปลูกนะฮะ ปลูกมะละกอนะ ปลูกต้นตะขบด้วยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเวลาบ่าย 3 หรือ 4 โมงเย็นเนาะ แดดจะส่องเข้ามาในครัว แล้วทีนี้ผมทำยังไงดีเนาะ ผมก็เลยคิดเนาะ เฮ้ย หาต้นตะขบมาปลูกนะครับ นี่ครับ ปลูกต้นตะขบหนึ่งต้นนะฮะ ให้มันมีร่มมีเงาตรงบริเวณตรงนี้เนาะนะครับ เพราะว่าทิศตะวันตกมันอยู่ด้านนี้นะครับ พี่น้อง แดดจะส่องมาเข้าครัว ก็เลยปลูกบังแดดนะครับ พี่น้อง ปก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 นะครับ แกงหน่อไม้ ใส่อะไรบ้างแม่
ไม่ใส่หม้อ
รู้อยู่ว่าใส่หม้อนะ อื้อหือ
นี่
พี่น้อง ตอบกวนเนาะ แกงหน่อไม้ใส่หม้อวาซานพี่น้อง FC
ไอ้นี่ขวดยานางแม่
โอ้ย มันไม่เผ็ดบ่
มันไม่เผ็ด
ไอ้ดอก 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 ออกไหม ไปไหมดอก ไปไหม นี่เด็กๆก็ทานข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทานข้าวนะครับ เฮ้ย อะไร
มากินคือเลย
อ๋อ ดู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  นี่ มันกินแบบนี้ลูกนี่ อันนี้คือไข่จักจั่นนะ กินแบบนี้อ้าปากมันก็เอาเข้า นี่กินแบบนี้แหละ
เค็มอยู่ปะ
นี่เหรอ กินเป็นไหมทีนี้
แม่ไม่ซื้อ 10 บาท
โอ้ ไข่จักจั่นนะฮะ แม่ยายไปหาเห็ดเผาะนะครับ ก็ได้อยู่นะครับทุกท่าน น่าอร่อยนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเรากินน้ำเย็นหน่อยเลย
โอ้ย พี่น้องดู
แม่เราไปน้ำยายป่ะวันนี้ จ๊ะ
อะไรนะ พอใจจะไปหาเห็ดบ่ลูก <laughs>
เย็บไปก็ เย็บไปก็กินข้าวแต่เช้าแล้ววะ ตื่นแต่เช้าเข้าไปหายายนะ
เลือท่านเด้
ยายมากินข้าวเช้ายังไป
มา นี่ ไปกินยังไหมแม่เราเย็นนี้
นี่เลย
ฮะ
ฮะละฮะหลิงคือเราไปยอดลงปูเธอ
อ๋อ จะไปส่งลูกแต่เช้าเธอบอก โอ้ มันก็พลาดเนี่ย
ไปจะม่วงตัว บ่ยอดน้ำกรดก็ยังไปเนาะ เห็นมันแห้ง
มันก็ขาดรายได้เลย มันแห้งพ่อขึ้นไปนะก็
อย่านั่ง
นะพี่น้องก็ช่วงนี้เนาะ เห็ดเผาะนะครับ ก็กำลังเริ่มออกนะครับ อะไรนี่แม่
ย่านางใส่
ย่านางนะครับ ชาวบ้านเนาะก็แห่นะครับ ใช้คำว่าแห่เลยเนาะ แห่กันไปหาเห็ดนะครับ พี่น้อง มากกว่าไปเอาบุญนะ มากกว่าลงวัด พูดแบบนี้ก็แล้วกัน <laughs> นะครับ พี่น้อง ชาวบ้านแห่ไปหาเห็ดมากกว่าลงวัดนะครับ
เอาถ้าไม่ไปหาเห็ดแล้วจะเอาที่ไหนไปลงวัด
เอา
เอาที่ไหนไปให้พระฉัน
พ่อก็เปรียบเทียบถูกด้วยล่ะ
พระที่วัดวัดหนึ่งบอกว่าคุณโยม ถ้ามาแต่วัดแต่วัดแต่วัดทำบุญทำบุญ อาตมาน่ะไม่ได้เป็นหนี้ธกสกับโยมนะ
เหรอ
อาตมาไม่ได้ไปใช้หนี้กับโยมนะ โยมก็เอาเวลาไปทำงานบ้าง
อย่ามาแต่วัด
อย่ามาแต่วัดแต่วัดแต่วัดทำบุญทำบุญทำบุญ ทำบุญให้พอเหมาะ พระรูปหนึ่งที่วัดแห่งหนึ่งพูดไว้
เหรอ มันก็จริงเหมือนพ่อพูดนั่นแหละ อันนี้ก็เปรียบเอาคำเปรียบเทียบนะครับ คนเยอะแยะมากมายเนาะ FC นะไปหาเห็ดเผาะนะครับ ส่วนผมก็อยากจะไปนะครับเนาะก็
เอาเมนูเด็ดลงไปก่อน
เฮ้ยพี่น้องทีเด็ด
อันนี้เนี่ยที่เสกมา
ฮะ
เสกมา
จะไปเอามาจากไหนแม่
ยาย
อ๋อทุกท่าน
แบ่งให้ช่างดูแล้วนี่ประมาณ3 ขีด
โอ้ย
ขีดละ40ขีดละเท่าไหร่นะ ขีดละ40 บาท
รอ กิโลละ400 อ๋อ โอ้ นี่แหละมันจะอร่อย พี่น้องเอ๋ย ไม่คิดไม่ฝันเลย ไม่
ขายเฮอเบะในเด้อ
ใส่เห็ดเผาะนั่นนี่
เอาเห็ดมาขายเฮออีเบะเด้อ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะครับ มันก็อร่อยสิ ดูครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ หม้อนี้นะครับ ราคาแพง
ใส่หมูใส่หนูด้วย
อุ้ย ใส่หมู ใส่ เอ้า ใส่หมู ใส่หนู ใส่เห็ด โอ้โห
แค่เห็ดก็ 120
บ้า พี่น้องดูหน้าตา ดูหน้าตา อู้
เห็ดสุกก่อน
ทุกท่าน ทุกท่าน หม้อนี้ถือว่าอร่อยนะครับ
อาหารบ้านนอก แต่ราคาภัตตาคาร
อาหารบ้านนอกราคาภัตตาคารนะครับ ทุกท่านเนาะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ทุกท่านเนาะ ผมก็ซูมเข้าซูมออกนะ อย่าให้ FC ดู <coughs> โอ้ย ทุกท่าน อ๋อ มันน่าอร่อยครับ สุดยอดจริงๆ นะครับพี่น้อง ใส่หมู ใส่หนู เออ ใส่หนูเนาะ ไม่ใช่หมู ผมพูดผิดนะครับ โอเคครับทุกท่านเนาะ
พอแล้วบอก
เออ
คือพอไว้แท้
โอ้ย คลิปนี้ผมครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ชิมค่ะ